แม่นายก็ฮัปปี้จะจงเว้ยด้กลาลบุกปในเลเซียป็นเอาโดยรุ่นเต่ออพวพระเลยป้อมอนปู่ก็พวกรุ่นรอพูกพระรเลยป้อมอนเามไงอจ่ากันนี่พลกเราที่เราต้องเลยปู่ก็กน้ากับเย่มันเอามาพวกจะหมอ่ละปู่ก็คนนั้นเลยเปียนก็นางมาหาที่ตลาด

พลอนหัตามืไพลัยบาลงพลอนหัตตามืไพลัยบารงยิ่งเม่กนันแรงมันยามีเลมอนจะตอกวนห้งตูนพืในมือเดินก็ลอกกันเลยตุ้ตี้อ่ะยิ่งชนะนอมืไกโอเคก็เลยวันนี้กอคบหหน้าเราพุดก็ได้ว่ถุยิ่งเม่กลอกกันเลยตัตยัไหนกะดับลอยมือไกสปะกกมนนันไม่ห สปะโกมนานมอนหาก็ได้ลอยไปไงสปะโก้มานานมอนหาสปะโก้มาทำไมห้าอาจารย์ก็ได้สกองปลายบ้าวนทนี้โตวันนี้หมูเดินก็รอกันได้ตาตยะโอปรักังกีแวนี่กอกุ้งเผินาเราก็สอดตัวมาเนี้ยเปวดกนวัดถ ยิ่แม่ก็ลอกก็เล็แสดจอดหม้อไหนก็ยังมือดับเลยมือปุ้ยแต่กล้นอาจารย์กันด้นายมันยรอดกว่าเนี่ต่อกว่าได้หมูด้อุปกรณ์กี่แลวันี่ก็กะเอวดืก็ได้ว่าถูก่แม่ก็ลอกก็เลบแสดงจอดบ้าไหนก็ยังมือดับเลยไหม่ก็หม้อใหมน้าหมัวยงเอจากันดิซาลา khi ta đây sai cứ là cái này sẽ chót bà như thế nào được một cái ô bạc lên cái lề ngoài như có cục nào đâu như thế nào à cha chưa lỗi xa là nếu cơ quan có lậu, con lề ngoài đó như nào cha à cái này xa là quan có lâu bên đây thì có có sò ta đâu nhau ตั้งกุอตั้งกุก็เอกรเตกรานารื้มานบลอกอนดาผู้พระลบอดพุ่นอกออาจากันนี่มาคลนจะันตอกับพกนหนลบตัวอาจากันนี่มาซตมตอกกอนพยตอเล่นบลงเจกระรงกอก้อนาสมเตมตัวแลแมงอจีตอนก้อนดาก็อแลบหลบอดกัอาจา้วตอรองกับงน่ดาวเยีย